พลังระดับนี้มัน พลังแค่นั้นมันไม่สามารถปิดชีพข้าได้หรอกนะ เปลวไฟอสูรแล้วก็ปีกนั่น ฮึข้าไม่เชื่อหรอกนะ เจ้าอยู่แค่ระดับปรมาจารย์ จะไปมีวรยุทธ์ระดับจักรพรรดิได้ยังไงกัน แต่ความสามารถของเจ้าก็ไม่ใช่ธรรมดา มิน่าล่ะ กูเถอจึงส่งเจ้ามาหาข้า อ่าร่างกายของข้ามันเริ่มหนัก แบบนี้ก็แย่นะสิ อ่า เจ้าอย่าได้ขัดขืนเลย จะได้ไปอย่างไม่เจ็บปวด ไอ้ตาเฒ่าเสียสติเอ้ย แกคิดว่าข้าจะยอมให้แกปิดชีพข้าง่ายๆ โดยไม่ทำสิ่งใดเลยงั้นหรือ คงจะได้เวลาปิดฉากการต่อสู้นี้แล้ว ผนึกน้ำแข็ง นี่มันน้ำแข็งบ้าอะไรกันต้านพลังดาบของข้าได้ บ้าจริง มันเยอะเกินไปข้าต้านไม่ไหว เป็นเด็กที่น่าสนใจดี แต่ช่างน่าเสียดาย ข้าใช้เวลานานเกินไปในการปิดชีพเจ้าหนูคนนี้ได้ แน่ท่านอาจารย์ ข้าเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับ หากท่านไม่เข้ามาช่วยข้า ข้าก็คงได้ไปปรโลกจริงๆนะครับ พลังที่ห่างชั้นกันระดับนี้ แต่เจ้าก็สามารถต้านทานได้หลายกระบวนท่าเลยทีเดียว การฝึกของข้าช่างไม่สูญเปล่าเลยจริงๆ เอ๊ะ นี่ท่านอาจารย์ทดสอบข้างั้นเหรอ ลูกศิษย์ของท่านเกือบจะถึงข้าแล้วนะครับ ที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอาจารย์ของเจ้าเอง ผ่อนคลายจิตและกาย ทำจิตใจให้ว่างเปล่า นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น เหตุใดพลังจึงปะทุ หรือว่าเจ้าหนูนั่นจะซ่อนพลังที่แท้จริงเอาไว้ หรือว่าจะเป็นบุคคลจากต่างโลกงั้นหรือ แบบนี้แย่แน่ หมัดทะลวงน้ำแข็ง ระดับจักรพรรดิเช่นเจ้ามาเจอกับระดับวิญญาณของข้าหน่อยเป็นไง ถึงข้าจะอยู่แค่ระดับวิญญาณก็สามารถปิดชีพระดับจักรพรรดิเช่นเจ้าได้ไม่ยาก จับตาดูให้ดีล่ะ ว่าข้าจะปิดชีพเจ้าได้เช่นไร ยอดเยี่ยม คนที่กูถูกส่งมาไม่ทำให้ข้าผิดหวังเลยจริงๆ ข้ารอคนเช่นเจ้ามาตั้งนานมากแล้ว นักไตรเวทที่มีธาตุไฟเช่นเจ้า ข้าจะเล่าเรื่องบางอย่างให้เจ้าฟัง อยากจะฟังไหมล่ะ เมื่อสิบปีก่อน ข้าบังเอิญไปเจอแผนที่ที่ไม่สมบูรณ์ของทะเลทรายร้อนระอุ ข้าได้ออกตามหาผู้ครอบครองทะเลทรายแห่งนี้ก็คือ ราชินีเมดูซ่า แต่พลังของมันแข็งแกร่งเกินกว่าที่ข้าจะต้านทานพลังของมันได้ แม้ว่าข้าจะอยู่ขั้นสุดท้ายของพลังจักรพรรดิก็ตาม สุดท้ายข้าก็ไม่สามารถทำแผนที่ได้สมบูรณ์ ทั้งยังได้รับบาดเจ็บจนปางตายด้วยตาประทับแห่งนาคา เพราะตาประทับนี่มันทำให้ข้าแก่ขึ้นอย่างรวดเร็ว และลดความแข็งแกร่งของข้าลงไปด้วย ตอนนี้ข้าอยู่แค่ระดับกษัตริย์ แล้วแผนที่นั่นล่ะ แผนที่มันยังอยู่กับข้า นี่คือสิ่งที่เจ้าตามหามันสินะ เจ้าหนุ่ม ข้าว่ามาทำข้อตกลงกันดีกว่า ข้อตกลง ข้าได้ค้นพบวิธีลบล้างตาประทับนาคา มันคือยาระดับหก ยาทำลายทุกสรรพสิ่ง หากข้าจำไม่ผิดแล้วก็ ยานี่จะต้องถูกปรุงโดยนักไตรเวทที่มีธาตุไฟสินะ ใช่ หากเจ้าปรุงมันให้แก่ข้าแล้วก็ ข้าก็จะให้แผนที่แสดงตำแหน่งของเปลวไฟที่แท้จริงให้แก่เจ้าเป็นไง งั้นเหรอ ทำไมข้าไม่สังหารเจ้า แทนที่จะทำข้อตกลง มันจะไม่ง่ายกว่าหรือ ทั้งที่ตอนนี้ข้าก็แข็งแกร่งกว่าเจ้าอยู่แล้ว แล้วเจ้าจะแน่ใจได้อย่างไรว่าแผนที่ที่อยู่ในมือของข้าเป็นของจริง จิ้งจอกเจ้าเล่ห์ เจ้าก็เช่นกัน โห ท่านอาจารย์ การเจรจาครั้งนี้ดูน่าสนใจดีนะครับ นอกจากเราจะได้แผนที่มา เรายังได้คนที่มีพลังระดับจักรพรรดิมาด้วย นี่มันยิงปืนนัดเดียวในนกสองตัวเลยนี่นา หากเจ้าว่าเช่นนั้นก็ควรมาเสวนาเองเถอะ โอเคข้าตกลงที่จะทำยาให้แก่ท่านแต่ท่านจะต้องเตรียมวัตถุดิบเองทั้งหมดนะเรื่องนั้นมันก็ได้อยู่หรอกแต่ข้าไม่คิดว่าจะเจอนักไตรเวทเช่นเจ้าเร็วขนาดนี้ข้าจึงยังไม่ได้เตรียมวัตถุดิบเลยหาหมายความว่ายังไงไม่ได้เตรียมอ่าแน่นอนว่าข้ามีค่าตอบแทนหากเจ้าสามารถหามาได้ล่ะนะที่ทะเลทรายร้อนระอุยังมีเปลวไฟที่แท้จริงอีกอันหนึ่งอยู่ เปลวไฟที่แท้จริงอีกอันหนึ่งงั้นเหรอ ฮ่าข้าคงโดนตาเฒ่านั่นหลอกเข้าให้แล้วมั้งเนี่ยแม้แต่น้ำเองก็ไม่เหลือเลย นี่ข้าก็เดินมาไกลมากแล้วพวกแกก็ยังจะโผล่มาอีก ตายซะ ไม่เลวเลยนี่เจ้าลูกศิษย์เจ้าสามารถปลิดชีพสัตว์อสูรระดับสามได้เพียงในดาบเดียวสมแล้วที่เป็นลูกศิษย์ของข้า ท่านอาจารย์ข้าว่าเราโดนนายเฒ่านั่นหลอกเราแล้วแน่ๆข้าก็เดินอยู่นี่ก็ร่วมเดือนแล้วยังไม่เห็นแม้แต่เงาเลยไอ้แบบที่เวนนี่เล่นไม่มีคำอธิบายอะไรไว้เลยมีแค่จุดเปลวไฟแล้วข้าจะไม่เข้าใจได้ยังไงล่ะเนี่ย กลิ่นเนื้อปูทะเลทรายนี่หอมดีนะ นี่ท่านอาจารย์ใช้พลังสิ้นเปลืองอีกแล้วนะครับ และชุดพวกนั้นไปเอามาจากไหนล่ะนั่น ยายเจ้าจึงร้อนรนนักล่ะแค่ได้แผนที่มาก็ดีแค่ไหนแล้วตอนที่ข้าหาแกนศิลาวิญญาณน่ะข้าไม่มีแม้กระทั่งแผนที่เลยด้วยซ้ำท่านอาจารย์นี่แล้วก็พูดไปเรื่อยท่านที่ข้าก็เลื่อนระดับเป็นปรมาจารย์ขั้นที่สองได้ท่านก็น่าจะชมข้าบ้างได้นะครับพูดอะไรของเจ้ากันเจ้าลูกศิษย์ผู้น่ารักมันได้เวลาแล้วนะเอ๊ะเอ๊ะ ท่านอาจารย์ต้องการทำมันอีกงั้นเหรอข้าไม่ชอบมันเลยข้าก็อุตส่าห์ทำด้วยความรักหากข้าไม่ใช่มันมันจะสูญเปล่าเอานะ แต่ว่ามันรู้สึกเจ็บมากตอนนี้มันอยู่บนร่างกายของข้ามันรู้สึกเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยนะครับนี่เจ้าไม่อยากจะชนะนาหลานแล้วหรือไงไม่อยากจะแข่งแข่งพวกสุนเอ๋อแล้วงั้นหรือยาผาเลือดน่ะใช้กับเจ้าที่เป็นธาตุไฟแล้วมันส่งผลได้ดีที่สุด ข้าน่ะเข้าใจเหตุผลนะแต่เลิกพิลี้พิไลสักทีอาจารย์จะทำเบาๆแล้วกันนะอ่าท่านอาจารย์มันร้อนเจ้าอย่ามัวแต่แหกปากร้องรับสภาพอะไรจากยาด้วยยาผาเลือดนี่ทำจากความรักของอาจารย์เลยนะ อะท่านพี่เสี่ยวเยี่ยน มันน่าหงุดหงิดจริงๆเราไม่ได้พบท่านพี่เลยแท้ๆไม่คิดที่จะส่งจดหมายมาหาข้าบ้างเลยหรือไงข้าเกลียดท่านพี่เสี่ยวเยี่ยนที่สุดคนบ้า แต่ท่านลุงเสี่ยวเฉียนก็เขียนจดหมายมาหาข้าบ่อยๆก็เถอะนะ ที่โรงเรียนของเจ้าเป็นยังไงบ้างบลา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 แล้วเรื่องนั้นน่ะอาจารย์โจหลิงเป็นยังไงบ้างบลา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  <laughs> ท่านลุงเสี่ยวเฉียนนี่แหละก็มันคงจะดีกว่านะถ้าส่งจดหมายไปหานางโดยตรงน่ะ ไอเด็กเหลือขอเสี่ยวเยี่ยนก็ยังไม่กลับมาจากการฝึกกับอาจารย์ลึกลับนั่นอีกงั้นเหรอตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้สิ หากเสี่ยวเยี่ยนได้ไปฝึกกับที่ทะเลทรายละลู่แล้วก็คงจะได้เจอกับพี่ชายทั้งสองแหละนะ พวกนั้นก็ไม่ได้กลับบ้านมานานมากแล้วด้วยทำให้ผู้เป็นพ่ออดห่วงไม่ได้เลยจริงๆท่านพี่อีกสองคนข้ายังไม่เคยพบหน้าเลยพวกเขาจะเป็นคนแบบไหนกันนะฮัดชิว มีคนกำลังคิดถึงข้าอย่างนั้นหรือ ข้าก็ว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นแหละนะอาจจะเป็นน้องซุนเอ๋อไม่ก็เสี่ยวยี่เซียนไม่แน่อาจจะเป็นหยุนจี้หรือจะเป็นเซียวเหมยหลินเฟยซื่อเหมย เฮ้เสียเยี่ยน ชีวิตที่ผ่านมาของเจ้าช่างเป็นคนที่บาปหนาจริงๆเลยนะ แต่ในใจของข้ามีเพียงแค่ส่วนเอ๋อนะครับ เจ้าแน่ใจงั้นหรือว่าในใจมีเพียงนางคนเดียว ท่านอาจารย์มีใครกำลังมาน่ะครับ เอ๊ะ เด็กผู้หญิงงั้นเหรอ ขอข้าไปดูนางหน่อยนะครับ เดี๋ยวก่อนเสียเยี่ยนทางนั้นมัน เอ๊ะสาวน้อย เจ้าบาดเจ็บงั้นเหรอ ท่าท่านหัวหน้า ฮะ หัวหน้า เจะเรียกข้าหัวหน้างั้นหรือ หัวหน้า หัวหน้าเซียวติ่งเขารีบไปช่วยพลทหารรับจ้างด้วยนะคะ พวกเราถูกมนุษย์งูเล่นงานรองหัวหน้าเซียวหลี่เขา เดี๋ยวก่อนสาวน้อย เจ้าพูดถึงเรื่องอะไรกัน ทหารรับจ้างเซียวหลี่แล้วมนุษย์งูมันคืออะไร มนุษย์นี่ช่างอ่อนแอเหลือเกิน เพียงแค่นี้ก็หมดแรงแล้วงั้นเลยแต่เราก็มีเหยื่อรายใหม่ เอาเร็วสิ รีบวิ่งหนีสิ พวกเรากำลังสนุกอยู่นะ เฮ้ย นี่มันตัวอะไรฟะเนี่ย กองทหารเลก้าถูกโจมตี ช่วยท่านหัวหน้าด้วยนะคะ นี่สาวน้อย เหยื่อรายใหม่ไม่สนุกเลยว่ะ งั้นก็ตายซะ เสียเยี่ยนกรรมกรทางนั้นเป็นรังของมนุษย์งูนะ ต่อให้มันจะอันตรายแค่ไหนข้าก็จะไป เพราะทหารเลก้าพวกเขาเป็นพี่ชายของข้า ไอ้พวกมนุษย์งูอย่าเข้ามานะ <laughs> อย่าได้เราเลยจะเพื่อมนุษย์ยอมจำนนแต่ด้วยดีเสียเถอะหรือไม่ก็อ้อนวอนขอชีวิตก็ได้ <laughs> เกลียดเสียงงูนะ พวกแกคิดว่าดูถูกพวกข้าแล้วจะสามารถปิดชีพข้าได้ง่ายงั้นหรือหน้าขาดสิ้นดี ข้าเซียวลี สามารถปิดชีพสัตว์ชั้นต่ำอย่างพวกแกได้ในมือเดียว